สวัสดีค่ะ แม่มาลีจากเพจ Mootelu นะคะ วันนี้จะมาให้นอยกันค่ะงวดประจำวันที่ 31 สิงหา ปี 64 เด่น รอง กัน งวดนี้ให้เด่นเป็น 4 นะคะ รอง 9 กัน 6 เจาะ 2 ตัวบนล่าง 49 43 40 93 98 91 69 61 62 ต่อไปเลข 3 ตัว 740 369 814 949 แนวทางจากแม่มาลีงวดประจำวันที่ 31 สิงหาปี 64 เด่น 4 รอง 9 กัน 6 ขอให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้นะคะ โชคดีค่ะ
แนวทางแม่มาลีแม่นๆ มีให้ทุกวัน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ